ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอเสียงคนยังเล่นป้าคาเรนอยู่หน่อยฮะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ผม จะนำการ์ดนะครับ ป้าคาเรนหรือโกลเด้นคาเรนนะฮะมา ลองเดี่ยว4ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ว่าจะยังสู้ตัวละคร ยุคปัจจุบันได้ไหมนะครับสำหรับตัวป้าคาเรนนะฮะไปดูกันฮะ ด่านที่ผมเล่นในวันนี้ก็คือด่านอารีนานะฮะ ก็มาเจอกับ อีโวอัสรันครับแล้วก็มีตัว หนูเอื้อยนะครับเซตก็ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็มีตัว ตำนาน โอ้เก่ากว่าผมอีกนะฮะมีโผล่มาด้วยนะฮะในคลิปนี้นะฮะ โอเคนะฮะ รู้สึกว่า หนูเอื้อยจะพก จี้ใหม่มาด้วยนะครับ ดาบน้ำน้ำแข็งนะตัว dark นะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ ต่อไปครับ นี่ฮะ มีตัวเก่ามาด้วยนะครับเมื่อสักครู่เก่ากว่าผมอีกนะ คลิปนี้นะฮะ ขนาด 2022 แล้วนะฮะเรายังเจอตัวเก่านะ คอนเทนต์หรือเขาจะทำคอนเทนต์กับเราเหมือนกันกับเราก็ ไม่รู้นะฮะ อาจจะเป็นไปได้นะฮะเอาการ์ดเก่ามาเล่น ย้อนหลังนะฮะ โอเคฮะผมได้ถอยเป็นคนที่4นะครับมาดูกันฮะว่าจะรอดไหมนะครับ ซึ่งเซตจี้ที่เราใส่ก็ค่อนข้างจะฟูนะฮะ โอเคฮะขออนุญาตถอย12ฮะว่าจะได้ไหมโอเคได้อยู่ครับ12ไปเลย หมวกที่ใช้ในวันนี้ครับเป็นหมวกหุ่นไล่กานะครับ ก็จะใช้สาบฝั่งตรงข้ามนะแล้วก็เซต ตัวดูดกักขังนะฮะแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆที่ปิดไอตัวจี้ครั้งก่อนครับที่เป็น ดูดแล้วก็พร้อม เรียก ไอตัวนั้นนะโหดนะฮะ ที่เป็น skill ยุนลังอ่ะเนี่ยมันมี ไอตัวหนูเอื้อยใส่มาอยู่จี้เซตนี้ คือถ้าใครปิดจี้นั้นมานะครับแนะนำเลยใส่น่าจะโหดแน่นอนนะมันเรียกด้วยนะเรียกในแถว แต่ว่าผมไม่ได้ทำนะครับ ก็เลยใช้จี้กักขังตัวเดิมนะครับกับป้าคารินลองดูฮะ แล้วก็จี้อีกตัวหนึ่งผมใช้เป็นCopy Guardian นะครับก็คือ ใช้ Copy ด้วยแล้วก็กันทาสีด้วย นะฮะ โอเคเอื้อยจะทำยังไงฮะตอนนี้เอื้อยโดนผมแล้วนี่ฮะเซตของเอื้อยนะครับจี้ มีจี้ใหม่มา2จี้ด้วยนะครับ อ้าวยังไงถอยหลังเฉยเลย เฮ้ยโดนสาบมึงทอย double ได้ไงงงเหมือนกันนะ ใครเป็นบ้างฝั่งตรงข้ามเวลาโดนสาบแล้วทอย double ได้ แต่เวลาผมโดนผมลองแล้วนะทุกทางแล้วไม่เคยได้2เลยงงว่ะ แปลกจริงๆโอเคฮะ ตัวที่น่ากลัวที่สุดคือตอนนี้คืออัสรันนะครับ อัสรันมีปืนหมัดสวิตมาด้วยนะครับค่อนข้างจะโหดกันเลยทีเดียวนะ เขาดักผมเลยนะฮะกลัว ที่จะโดนดูดตรงนี้นะครับ นี่ฮะเซตอัสรันโหดนะฮะ หนูเอื้อยก็ไม่ธรรมดานะครับ โกเจนนี่ใช่ไหมก็ชื่อเขาเอาทอยไปตกเมืองอัสรันซะงั้นเลย จะรอดไหมเรียบร้อยฮะขายเมืองกันเลยทีเดียวฮะ ยังไงยังไง กู้ไหมหรือจะยอมแพ้ล้มละลายไปเลยไหม อ๋อกู้ฮะกู้อยู่ สู้ฮะเขายังสู้อยู่ double 2ไปครับติดไหมเอ่ย โกลเด้นคาเรน คือข้อดีของโกลเด้นมันมีแปลนในตัวนะครับ คือผมต้องบอกเลยว่าโกลเด้นเนี่ยเป็นตัวที่ ผมเล่นตั้งแต่เริ่มปั้น เกมเศรษฐีเลยนะครับเป็นตัวที่ ผมใช้ทั้งลงลีกแล้วก็ทั้งเล่นในทีมแล้วก็ เก็บเพชรเลยนะครับแต่ก่อนคือเป็น ป้าคาเรนที่ถึกมากนะฮะ คือมัน skill เป็นไอตัว อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนะครับ ก็คือโมเดลจากตัวป้าคาเรนนี่เลยนะฮะ ผมบอกเลยว่า ถ้า skill ไอเปอร์เซ็นต์ของเป็นป้าเยอะผมว่าป้าน่าจะโหดกว่านี้นะฮะ เปอร์เซ็นต์มันน้อยนิดนึงเนาะ แต่ก็ลองดูครับลองดูฮะว่า จะสู้กับการตัวละครใหม่ๆ ได้ไหมนะฮะ ยังไงฮะยังไง ยังไง โอเคฮะ ฟังอะไรแล้ว เงินไม่พอนะครับ อีโวอัสรันตอนนี้หมวกหมดแล้วนะฮะ เรียบร้อยฮะหนึ่งตัวฮะคิดไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเหลืออัสรันกับนูเอื้อยนะครับ เขาวางสปริงไว้ตรงเมืองผมนะครับ double 6ได้ไหม ได้เสย เยี่ยมไปเลยเอาสาบไม่ออกอีก อือป้าคาเรนดูดเลยฮะ หนูเอื้อยโดนแล้วฮะเหลืออัสรันครับตอนนี้ เล่นงานไม่ได้เลยมันเอาสปริงไปวางตรง เมืองผมนะครับ8ฮะสาบได้ไหม สาบไปหนึ่งทีฮะ ยังไงยังไงดูเอ้ย อ้าว นี่ไง ดูด แล้วก็เอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับ จีของดูเอื้อยนะฮะ ดูดอีกทีหนึ่งโดนแล้ว ป้าโดนแล้วครับป้าไม่มีป้องกันครับป้าคาริน เอาละฮะอัสรัน ยังไงโดนนะโดนนะ นั่นไงโดน น้ำแข็งสวิตนะฮะ ยังสู้อยู่ครับอัสรัน ปืนมาสวิตออกไหม รู้สึกว่าจะออกอยู่นั่นเลย หกไปฮะ ยังไง เรียบร้อยเลย โอ้โหแล้ววางสปริงดักตรงใต้เท้าผมพอดีเลยนะฮะ แต่เท้าอะไรเลย โดนเลยครับสปริงเมื่อกี้เรียบร้อยเลย12สักทีเตะไปถึงที นั่นแหละพ่อหนุ่มมันเป็นจังสั้นแหละ โอ้ดีนะยังได้กัดยกเว้นค่าพันทางฮะ ขออนุญาตซื้อ คู่ขี้แล้วกันครับไม่ไหว ดับเบิล6เยี่ยมไปเลย ป้าคาริน ถึกฮะถึกดูดมันหนึ่งทีเอื้อยยังไงเอื้อย รองเท้าผมออกพอดีฮะดูดอีกสักที ยังไงยังไง ก็สู้ได้อยู่นะ โดน ดาบน้ำแข็งของเอื้อยนะครับจับ ยังไง เรียบร้อยฮะอัสรันตกลงมาเอาไม่ใช่เอื้อยนี่หว่าเอาตายคู่เลยฮะ เรียบร้อยฮะ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณครับ